ทุกคน โอ้จะมีป้ายบอกว่าห้ามดูดบุหรี่ นะครับทุกคน โอ้ นะ บุญนะทุกคน ชาวศาสตร์บ่ฮู้เขาเจ้าซื้อศาสนาได้เขาเจ้าก็ยืนเบิ่งกันนะ <laughs> ยืนเบิ่งแบบคนพุทธเฮาชาวพุทธเฮานี่เขาเจ้าเฮ็ดบุญได้จังได เออว่ะคัก นี่ก็พาทุกคนมา ขายของ เออ งานวัดเขาเจ้านี่ <coughs> มันก็จะมีความแตกต่างกับบ้านเฮา ก็คือของจะจะเน้นไปทางที่ของที่หลายที่สุด ก็คือจะเป็นการแบบขายของส่วนหลายจะส่วนใหญ่จะขายของหลายกว่าวัฒนธรรมเมืองเนี่ยอะไรกันซื้อน้ำกินนั่น ชาวชาติก็จะซื้อน้ำกินด้วยนะทุกคน เบิ่งนะเขาอยากให้กดชื่อน้ำกินนะ เอาทุกคนวันนี้ผมก็พาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่นะครับวัดนะครับภูเขาทองนะเพราะว่าที่วัดที่นี่มีงานหรือว่าเป็นงานบุญนี่แหละทุกคนงานบุญหรือว่างานวัดนี่แหละครับก็วันนี้ก็เลยพาทุกคนเนี่ยพา เอฟ ซี เนี่ย พี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยมานะครับเป็นงานก็จากได้ถามนะวินมอไซค์นะเขาก็บอกว่าเริ่มมานานแล้วเริ่มได้ประมาณ สองสาม วันนะครับวันนี้ก็เลย ลองมาดูนะครับลองมาดูนะครับงานที่นี่ก็มาดูกันว่านะครับงาน วัดที่นี่นะจะเป็นยังไงนะทุกคนจะมีอะไรกินไหมของกินเยอะไหม แล้วจะมี แล้วจะมีพวกเกี่ยวกับอะไรอาหารการกินจะมีเหล้ามีเบียร์ขายไหมงานของฝั่งไทยเนี่ย แล้วงาน ที่นี่เนี่ย เขาจัดกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคนแต่สิ่งนี้แน่นะจากตัวผมเองเนี่ยผมเคยแบบ เที่ยวงานเนี่ยงานวัดเนี่ยเยอะมากๆนะอยู่ประเทศไทย คือคอยแบบพูดง่ายๆคอยเที่ยวงานวัดอยู่ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายนะ แต่ว่างานของเพื่อนเนี่ยก็ คือว่าดีนะ มีอะไรที่แบบดีเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาแต่รู้สึกว่าบรรยากาศฝนมันจะตกนะเขาเจ้าก็เลยบ่ค่อยได้แบบ ลงร้านทั้งเบิดนะเออเนี่ยร้านเขาเจ้าก็จะมีร้านขายจังซี่ เป็นร้านขายกับข้าวส่วนหลายนะ แต่ว่าห้านละห้านเบียร์นี่จากที่บ่แนวหลินเที่ยวมาเนี่ยงานวัดเขาเจ้าเนี่ยจะบ่ค่อยมีเลย จะบ่ค่อยมีร้านพวกนี้นะ อันนี้ก็เข้ามาเบิ่งกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับอันนี้ก็เริ่มทำกันแล้วนะครับ บรรยากาศวันนี้ฝนมันมันจะตกนะครับพี่พี่ว่านะ ดูนะโอ้ของกินมาเลย โอ้ใส่หมูนะทุกคน เออ น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน ทางมันแคบนะครับดูภาพบรรยากาศนะครับ แค่นั้นก็จะเป็นบ้านเขาเจ้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นบ้านน่าจะเป็นแบบเก่าๆนะ เป็นบ้านที่แบบยังคงแบบเป็นดั้งเดิมนะทุกคน ดูนะครับตอนนี้ก็รอข้ามไปนะ เออ อ๋อ รู้สึกว่างานค่อนข้างที่ใหญ่นะแต่ว่าตอนนี้บ่าวแนวมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณสัก ไอ้สองโมงทุกคนเป็นงาน มาช่วงประมาณสองโมงนะ แต่ว่าของขายก็เจ้าเริ่มเก็บกันเพราะว่าฝนมันตกนะ เนื่องจากฝนมันตกนะแห้งหลายก็เลยเก็บกันนี่พวกส่วนหลายก็จะขายพวกน้ำแบบสี่ทุกคน น้ำแบบนี้นะจะบ่ค่อยขายแบบ เบียร์นะเบียร์เนี่ยจะบ่มีเลยครับเป็นงานวัด เพราะหยังคือว่าบ่มีบ่าวแนวนี่ไป มาหลายงานแล้วนะก็บ่เคยเห็นแบบ ลักษณะแบบนั้นนะทุกคน เออดูภาพบรรยากาศนะครับ อืม ส่วนนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะมันกะขายของยาก รู้สึกว่าจะบ่ค่อยมีคนย่างนะทุกคน นี่ อันนี้คือภาพบรรยากาศรู้สึกว่าจะบ่ค่อยมีคนย่างเลยมัน นะ เออจะบ่มีคนแบบ ซื้อเขานะแม่ค้า คนแบบย่างหน่อยหน่อยหลาย จะมีขายสองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนั้นทั้งทุกคน เอองานวัดบ้านเพิ่นนะ งานบุญนั่นแหละทุกคน งานบุญของประเทศไทยนี่แหละอ่ะ แล้วสินะ พ่อค้าชาวขายก็บ่กล้าแบบลงของหรือบ่กล้าเฮ็ดกับเขานะ เออ หลายๆร้านก็ปิดไป เพราะเนื่องจากฝนมันตกทุกคน มีก็ส่วนหน่อยนะ อันนี้เป็นไก่ย่าง โอ้เรียกว่าแนวจะขออนุญาตพาทุกคนเนี่ย เข้าไปในวัดเลยดีกว่าทุกคน โอ้ในวัดนะวัดภูเขาทองนะครับทุกคน โอ้จะมีป้ายบอกว่าห้ามดูดบุหรี่ นะครับทุกคน โอ้ นะ อันนี้คือในวัดนะทุกคนในวัดก็จะขายของหลายเลย ในวัดค่อนข้างที่จะหลายนะคนแหละก็หลายให้อยู่เลย แล้วมันจะขออนุญาตเดินไปฝั่งนี้ย่างไปฝั่งนี้ นะทุกคนโอ้ นี่ไงมะพร้าว ต้นน้อยๆนะมะพร้าวต้นน้อยๆที่ว่าแนวถ่าย อี พี เป็นก่อน ดูนะ น่าจะหาเบิ่งเอาเขาจะขายน้ำมันสิ เหล้าเบียร์บ่ค่อยมีนะทุกคน เอองานวัดบ้านเพิ่นนี่ดีนะ โอ้ยขึ้นวัด อันนี้ก็เป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะทุกคนเออคนมากันหลาย อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นทางขึ้นวัด ขึ้นวัดขึ้นทางนี้ก็ได้นะทุกคน ทางขึ้นหรือทางลง ภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับผม ฝั่งไหนมันเบิดเลยนะทุกคนฝั่งไหนคือเบิดแล้ว แล้วน่าจะย่างไปฝั่งนั้นก็คือแบบ เขาเจ้าบ่ได้ขายอย่างหลายฝั่งนี้ก็คือแบบเบิด ดูนะ มื้อนี้ก็จะมีในธีมแบบขาวดำนะ จะใส่สุดขาวดำเพื่อ ระลึกระลึกนะ ดู
ก่อนได้ครับไม้ที่บ้านเลย
เขาจะย่างไปพูด
มีแก้วธรรมดาเผ็ดน้อยหม่าล่าจะเผ็ดมาก
อ๋อต่างชาติเขาจะมองมุงงงกับของกินนะทุกคน เออ เขาจะไม่เคยกินเนาะมันก็ธรรมดาเลยทุกคนแม่นบ่ล่ะ อ๋อ นั่นว่าเขาเจ้าจะเป็นสไตล์นี่แหละทุกคน จะเน้นไปทางของกินหลาย
ต้นเฉาก๊วยนะครับเอามาให้ดูด้วย
นะ ส่วนหลายจะเน้นไปทางของกินโอ
เฉาก๊วย
้
แต่ไม่รู้ว่า
เนี่ย
เฉาก๊วย
ข้าวลงข้าวหลามโอ้ คักๆสมมติเลย ชาวต่างชาติเขาจะก็หมักเกินเลย หมักเกินนะ ชาวต่างชาติก็หมักเกินเลย อันนี้คือ ข้างในวัดนะอันนี้เขาแล้วเข้ามาในคือข้างในวัด หลายอยู่นะคนเขาจะขายหลายอยู่นะในวัดบอก เกาลัดอันนี้ก็เป็นเกาลัด
เชิญเจริญพรนะโยมนะหรือท่านใดอยากจะเขียนชื่อ
แต่รู้สึกเงียบๆเงียบๆของขายหลายก็จริงแต่ว่าคนจะ
จารึกชื่อไว้บริเวณต้นภูเขาทองก็เรียนเชิญเลยนะคุณโยมนะ
บ่ค่อยย่างปานใด นะดู
หรือว่าท่านใดอยากจะ
ของกินก็มีหลายดู
โยนเหรียญเสียงไทยก็มีโยมโยนเหรียญเสียงไทยก็มี
สาวอะไรขาย
อ่าลอยประทีปก็มีนะโยมนะลอยประทีปก็มีเติมน้ำมันตะเกียงก็มีอ่า
ติ๊กต็อก เออ ถ่ายต่อ
รับรับรับป้ายมงคลยังโยมรับป้ายมงคลยัง
ดูนะครับทุกคน
รับป้ายมงคลไหม รับป้ายมงคลไหมจะรับป้ายมงคลมาเอาก่อนมาก่อน
อ่า เออแม่ค้าขายของนะนี่ก็จะจะขายน้ำแบบนี้
เออมาเอาก่อนนะ เดี๋ยวมาแล้วไปทางอื่นแล้ว
จะบ่ค่อยแบบ มีเหล้ามีเบียร์ปานใดขายอยู่ในนี้นะ ไอตรงไอติมครบเลย แล้วก็จะพาทุกคนเดินบรรยากาศโอ้ชาวต่างชาติเฮ็ดบุญนะทุกคน ชาวต่างชาติบ่ฮู้เขาเจ้าซื้อศาสนาได้เขาเจ้าก็ยืนเบิ่งกันนะ <laughs> ยืนเบิ่งแบบคนพุทธเฮาชาวพุทธเฮานี่เขาเจ้าเฮ็ดบุญจังได
เชิญนะโยมนะมารับป้ายมงคลได้นะโยมนะ
เออว่ะ คัก
ไหว้พระขอพรรับป้ายมงคลได้นะโยมนะ
นี่ก็พาทุกคนมา
ท่านใดที่เตรียมรับป้าย
ขายของ เออ งานวัดเขาเจ้านี่ <coughs> มันก็จะมีความแตกต่างกับบ้านเฮา ก็คือของจะจะเน้นไปทางที่ของที่หลายที่สุด ก็คือจะเป็นการแบบขายของส่วนหลายจะส่วนใหญ่จะขายของหลายกว่าอ่ะ หลายกว่า จะบ่ค่อยแบบเออ นะทุกคนแล้ววันนี้จะเดินไปรอบๆหาเบิ่งบรรยากาศนะ เดินแล้วก็ให้ทุกสมได้เห็นงานวัดเขาเจ้าหรือว่างานบุญเขาเจ้านี่ เป็นแบบใดนะแต่ว่าก็เบิดนี่แหละทุกคน อืม เบิ่งนะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะ ถ่ายให้เบิ่ง บอกเลยว่าสุดยอดอะไรนะทุกคน แต่ว่าช่วงแรงๆบ่แน่ใจว่าคนมันจะหลายหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าบ้านนี้มามันเป็นช่วงที่ประมาณสัก สองโมง สองโมงแล้ว ชาวต่างชาติเขาจะก็มากันเลยหลายกันเลย ทุกคนไหน ต่างชาติกันหลายเขาจะเขาจะก็มาเต็ม เพราะว่าบางที่ก็บางคนเขาก็แบบ ภาพบรรยากาศนะบางทีเขาเจ้าก็อยากมา แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมบางเนี่ยอะไรก็สิซื้อน้ำกินด้วยนะ ชาวต่างชาติก็เจ้าจะซื้อน้ำกินกันนะทุกคน แหมเบิ่งแล้วก็อยากให้กดชื่อน้ำกินนะ เออทุกคนลองลองมันเป็นอะไรที่แบบ ลองได้ก็ลองเพราะว่าจะมีบ่อนนั่ง เออ หนามากนะฝนตกก็สามารถแบบเข้าไปหลบฝนได้นะ วัด อันนี้คือวัดภูเขาทอง อ๋อ โอ้นี่ วัดภูเขาทองนะ วันนี้เคยมารอบหนึ่งอันนี้เป็นครั้งที่สองรอบที่สอง นะที่บ่าวแนวมา อันนี้คือ ครั้งที่สองหรือว่ารอบที่สองนะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นวัดนะ ทางขึ้นข้างบนปุ๊ จะสุดขึ้นไปสุดเลยแหละ ขึ้นไปพุ่นก็เขาจะถ่ายลงมาก็จะเห็นบรรยากาศที่ บอกเลยว่าสวยงามอันนี้เป็นครั้ง รอบที่สองของบ่าวแนวนะ รอบแรกมากะ โดนเลยแหละเป็นปีเลยทุกคนเลย น่าจะเป็นปีเกือบปีนะหลายเดือน โซนนี่ก็จะบ่มีของขายนะเบิด จะเบิดเลยนะทุกคน อ๋อพี่ โอ้วัดพระเจ้านะอันนี้ก็จะ เป็นแบบไว้อะไรเนาะ เออทุกคน นี่แหละคืองานวัดของที่นี่ของ ฝั่งไทยหรือของประเทศไทยงานวัดพระเจ้า ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน โอ้โหดูนะ มาทุกคน มาทุกคนเดี๋ยว วันนี้จะ ขึ้นนะขึ้นวัด นี่ก็เป็นทางขึ้นนะแต่ว่าน่าก็บ่อยากไปนั่นนะดู คนขนาดจะลายนะ ภาพบรรยากาศโอ้ เนี่ยสร้างชาติก็จะขึ้นกัน มามันก็ต้องได้ขึ้นนะนะมาแล้วมันก็ต้องแบบ ขึ้นนะนะต้องขึ้น แล้วก็สุดมันนี่อย่างที่พ่อแน่บอกว่าจะเป็นธีมแบบ ดำขาวดำนะจะเป็นธีมลักษณะแบบนี้ ขาวดำ ชาวต่างชาติพากันหลั่ง ทุกคนเขาจะขึ้นไปข้างบน เบิ่งภาพบรรยากาศในการขึ้นและการชม อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นแล้วก็จะมีนี่คือ สวยงามทุกคนอันนี้คือเป็น น่าจะเป็นนางแกลี ต้องขออนุญาต คือมือถือขอโทษขออภัยนะทุกคน ก็จะพากันแบบหลั่งไหลกันมาจะขึ้นนะครับ เออมันก็สุดสุดเหมือนกันนะครับที่เพื่อนนะดู ดูนะครับ เออ มาครั้งแรก ครั้งก็ต้องได้ขึ้นไปอ่ะบรรยากาศ แบบนี้นะนี่ ถ่ายรูปกันยกใหญ่นะทุกคน แล้วก็ฝนตกก็สามารถนั่งเลยจะมีศาลาตัวนี้ ที่ว่าเอาคอยแบบนักท่องเที่ยวแบบอยากนั่งอยากยังก็สามารถนั่งได้ โอ้ภาพบรรยากาศตัว สาว นะทุกคน คนเขาเจ้าแบบมากันเยอะคนบางไหนหลังกันขึ้นเต็ม นี่มันสุดจริงๆนะ เออ เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตย่างว่าจริงตอนแรกไปพาทุกคนในย่างไปฟุ้น แต่ว่าน่าจะมีแบบพวกกิจกรรมอะไรอย่างนี้แหละอยู่หันนะ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งก่อน อยู่หันแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วบ้านนี้จะสวนมาแล้วก็มาขึ้นอันนี้แหละ เพื่อนี่ ถ่ายบรรยากาศชมให้ทุกคนได้เห็น นะ เออ ใน ฝั่ง เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเลยเดินย่างรอบๆในวัดก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนเนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนว่า ข้างบนจะประมาณไหนนะทุกคน ฝั่งนี้ก็มีโซนกับเขากันนะ จะเป็นโซนกับเขาแล้วก็จะมีจุดถิ่มขยะอะไรแล้วก็งานบ้านเพื่อนเนี่ยงานประเทศไทยเนี่ยสะอาดนะ โมเดลมองว่ามันสะอาดสะอาดนะเบิ่งนะสังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งจะมีความเป็นสะอาดมากๆเลยนะโอ้แล้วก็มี รูปภาพแล้วก็มีสุดไทยนะ น่าจะเป็นแบบให้เช่านะทุกคน มีสุดไทยให้เช่าโอ้ฟังครับเขา หอมเลยทุกคน หอมแบบนี้หิวเข่าเลยนะ เออ แบบนี้หิวเข่าคือกันนะทุกคนเขาซื้อเขามานั่งกินนี่ก็ได้ นั่งกินอยู่นี่ก็ได้ โอ้สุดยอดเลยทุกคน ดูนะ ดูนะครับอันนี้คืองานวัดภูเขาทอง ดู จะมี ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะขายของส่วนใหญ่จะเป็นขายของกินหลายแห่งอะไร อ่าแล้วก็มีผู้สาวใส่สุดแบบนี้นะสุดน่ารักน่ารักเออ ทุกคน ดูนะตรีมมื้อนี้ก็จะเป็นตรีมแบบเออ สวยงามดีเหมือนกันนะทุกคน ดูแต่ละร้านเนาะ ก็จะขายกันแบบโอ้โหดูขาหมูหัวใหญ่เลย ขาหมูขาหมูครบเครื่อง อืมทุกคน หลายหลีทุกคนอันนี้คือคือโซน โอ้โห ก็คือมาอยู่นี่นี่มาที่นี่นะครับมาก็ ที่เดียวจบนะ กินแบบกันฉ่ำเลยแหละครับดู กินกันซ้ำนะทุกคน บอกเลยว่าสุดๆจริงๆ นะครับทุกคนดู ภาพบรรยากาศนะ
เบิ้งมีคนฮิตฮิตมา
ดูนะทุกคน บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ป๊าสุดสายเลย
ไปได้กินได้พี่ร้อนๆเลยจ้า
สุดสายเลยนะครับ ตอบโจทย์นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากมากินมาหลิ่นมาเที่ยว งานเนี่ยน่าจะจบจากที่บ่แนวเบิ่งข้อมูลมากะ จบวันที่เจ็ดนะงานจบวันที่เจ็ด นะ ของกินเพียบนะครับงานของประเทศไทยของเมืองไทย ของกินเยอะจริงๆไม่เป็นขายน้ำขายโอ้โห ดูนะ สุดเหมือนกันนะครับทุกคนมีของกินแบบ ครบเครื่องนะแล้วก็จะมีน้ำ ไม่ได้เขาจะขายน้ำแบบนี้แหละ กบเขียดเบื้องไหนเขียดบ้านเฮาเด่น เขียดบ้านเฮาเมนูแมงดาก็ขายกันแบบนี้นะ เออ สุดเหมือนกันนะทุกคน ดูนะครับ อันนี้เขาก็ให้ลองนะครับลองได้นะ เขาอยากลองก็สามารถลองได้คือกัน สุดซอยเลยนะทุกคนดู สุดเลยอ่ะ น่าจะ ย้อนสอนกันทุกคนแล้วก็จะจะเดินไปอีกฝั่งนึง จะเดินไปทุกคนเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนู้นจะเดินไปฝั่งนั้นให้ทุกคนได้เห็นว่า งานเขาเจ้าได้ใหญ่ งานอยู่ฝั่งไทยหรือว่าประเทศไทยนี่ จะจัดยิ่งใหญ่แล้วก็จะหนึ่งแล้วจะเน้นไปที่ของกินแล้วก็เน้นไปแบบ บ่ได้เน้นแบบมีคอนเสิร์ตหรือว่ามีบุญงานบุญ แบบบุญบ้านเฮาบ้านข่อยส่วนหลายจะมีแบบ เป็น ร้าน เป็นวงดนตรีนะกินเหล้ากินเบียร์กันแต่ว่างานเขาเจ้านี่จากที่เบ้าแนวมาหลายๆจุดหลายๆบ่อน หลายๆสถานที่นี่บ่แนวยังบ่เห็นว่า จะมีแบบวงดนตรีจะเป็นคอนเสิร์ต ที่แบบ นั่งกินเหล้ากินเบียร์จิบเหล้าจิบเบียร์กันเนี่ย บ่มีเลย ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางของกินทางอิหยังหลายกว่านะ เออว่างานประเทศไทยมันก็น่าแปลกนะทุกคน น่าแปลกเหมือนกันนะ เออมันมันแบบบ่แนวเห็นมันแนว มันแปลกใจแปลกตาดีนะทุกคน งานเขาเจ้าเนี่ย ส่วนหลายจะกินกันหลายกว่า หลายกว่าแบบ ที่จะแบบ มันบ่มีร้านเหล้าร้านเบียร์กินนะเอาง่ายๆซะเอา เออ ถ้ามีก็สิกินคือกันแหละวะ จัก จักขวดจักใดพี่น้องเอ้ย แต่นี้มันบ่มีประเด็นคือมันบ่มีเลย บ่มีแม้กระทั่งวงดนตรี อันนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำนะโซนห้องน้ำบริการจังซี่ เอออันนี้จะเป็นโซนห้องน้ำที่ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ใดที่มาที่ลินงานนี่นะจะมีโยความเป็นระเบียบนะชาวต่างชาติชอบเลยแหละดูชาวต่างชาติมากันโหดูนะครับห้องน้ำก็จะติดเป็นลักษณะผู้หญิงผู้ชายให้นะเออดูนะชาวต่างชาติมากันใครก็อยากมานะงานนี้มันเนี่ยย่างเลาะเบิดเลยแหละทุกคนเลาะใส่คำว่าเลาะอ้อมวัดนะใส่คำว่าวัดแล้วมันเนี่ยในเลาะดูนะครับอันนี้ชาวต่างชาติเขาเจ้ากะถ่ายด้วยกันแบบโบเห็นกันเถอะเสียเลยนะมีความสุขนะต่างชาติมากอะเที่ยวประเทศไทยเที่ยวเมืองไทยกะมีความสุขแล้วก็งานเขาเจ้าจะเป็นสิตรีมจะเป็นจังซี่นะเออมีความสวยงามนะทุกคนดูตรีมจะเป็นสิดูนะครับชาวต่างชาติขึ้นไปไหว้พระด้วยนะทุกคนดูนะครับเขาเจ้าขึ้นไปไหว้พระด้วยนะดูนะครับโอ้โธ่สุดยอดจริงๆนะครับดูภาพบรรยากาศนะอันนี้คือแบบสุดเลยแหละมาแนวนี้พาทุกคนนี่ย่างเลาะจนจนจนเบิดนะดูนะครับอันนี้คือเป็นโซนที่ว่าน่าจะเป็นโซนร้านเสื้อผ้าหรือว่าเป็นโซนที่แบบขายประจำนะก็คือแบบขายประจำโอ้ดูเนาะ
ยะถาวาริวะหาปูรา
กิจกรรม
ปะริปูเรนติสาคะ
อ๋อจะเป็นจุดที่แบบอันนี้นะโอ้ยก็จะเป็นพระ
เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ
แล้วก็จะมีการเขียนลายอักษรนะ
อิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ
อืมโซนนี้แบบชิลๆนะ
โตปูเรนติสา
โซนนี้คือร้านประจำนะทุกคน
จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติ
โซนที่แบบร้านประจำเลยนะโอ้โหความบรรยากาศนะเป็นร้านประจำของพระเจ้านะโซนนี้นะแบบจะเป็นแบบร้านประจำแบบเออในมาแนวย่างรอบเลยนะทุกคนย่างรอบวัดแล้วนะเพราะว่าตอนแรกนี่มาแนวย่างเข้ามาอะไรย่างแล้ววนมานี่แล้วก็มาแล้วก็วนกลับแล้วก็รอบรอบวัดเลยนี่นี่คือวัดภูเขาทองนะดูนะโอ้โหดูนะครับอืมลอยกระทงนะอันนี้คือกระลอยกระทงนะทุกคนนี่ <coughs> เป็นกระทงที่เอาไว้ลอยนะกระทงนี่จะเริ่มลอยวันที่ห้ามั้งบ่แน่บ่แน่ใจกันถ้า เอฟ ซี ฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกในแต่ว่านี่เขาเจ้าเฮ็ดจังซี่เฮ็ดคือแบบเป็นการลอยกระทงนี่แหละทุกคนอ๋อดูโอ้สุดยอดอะไรนะทุกคนบอกนะ โอ้อันนี้คือรอบเลยนะ พอตอนแรกมาแล้วย่างมานี่ดูฝรั่ง ฝรั่งกินเลย ไก่ย่างเนาะ ฝรั่งจะกินไก่ย่าง <laughs> เออเอาโอเคประมาณนี้แหละทุกคนกลับประมาณนี้แหละกันนะ อันนี้คือ วัดภูเขาทองนะครับโอ้โห
ตราเพชรนะครับตราเพชร
อันนี้คือวัดภูเขาทองโอเคประมาณนี้แหละครับผม อันนี้กระทั่งเข่า
ไม่ผิดหวังครับ
ใครอยากมาก็มาครับมาเลยเลยงานนี้
เดินผ่านไปผ่าน
บอกเลยเลยว่าใหญ่สุดจริงๆนะครับทุกคน
บ๊วย วันนี้เมื่อท่านมาถึงณที่นี้แล้วนะครับแวะมาชิมเฉาก๊วย
เออ อะไรข้างบนนะ
เฉาก๊วย
ตอนแรกวันนี้ว่าจะขึ้นไปแล้วทุกคนแต่ว่าบอกขออนุญาตขึ้นแล้วกันนะ เพราะวันนี้จะเดินทางกลับแล้วทุกคน
ต้นเฉาก๊วย
วันนี้จะเดินทางไป เดินทางไป ไปอันนี้ต่อนะทุกคนนะวันนี้มีธุระนะก็เลยบ่ได้ บ่ได้พาทุกคนเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะ แต่ว่ามื้อหน้าเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสนะ ถ้าว่า มื้อหน้าถ้าว่า เอฟ ซี นี่อยากให้มาแนวเนี่ยพาขึ้นนะ เดี๋ยวกะเดี๋ยวมาแนวมาขึ้นให้นะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้มาแนวกะประมาณนี้แล้วกันทุกคนกะอาจจะบ่ได้พาทุกคนเนี่ยขึ้นไปวัดภูเขาทองนะเป็นวัดอยู่ ข้างหลังก็ถือว่าเป็นวัดของประเทศไทยที่เขาเจ้านี่แหละทุกคนอ้าวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับผม